titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เนื่องจากช่วงเวลานี้มีเหตุการณ์ฝนตกบ่อยครั้งทำให้การบันทึกเสียงของพี่ปานอาจมีผลกระทบเล็กน้อย ดังนั้นพี่ปานก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ในที่สุด Being a Hero ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อและเฉินเซียว ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว และหวังอี้ป๋อก็ได้พูดถึงพิธีปิดของ Being a Hero ทาง วี ซี อาร์ ว่า เขากำลังเดินทางไปทำธุรกิจ และไม่สามารถรับชมกับทุกคนได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในพิธีปิดงานของ Being a Hero Final Screening ด้วย และรายชื่อตัวละครยอดนิยมประจำสัปดาห์ของ Being a Hero ของหวังอี้ป๋อ ได้คว้าแชมป์สามครั้งติดต่อกัน จากข้อมูลของเหมาเหยียน Professional Edition ในรายการยอดนิยมประจำสัปดาห์ของเหมาเหยียน ยี่สิบ อันดับแรกในสัปดาห์ที่ สามสิบห้า หวังอี้ป๋อที่รับบทเป็นเฉินอี ใน Being a Hero ได้ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง และก็ได้คว้าแชมป์ของเหมาเหยียนสามครั้งติดต่อกัน นอกจากนี้คุณหวังจิ้นซงได้พูดถึงหวังอี้ป๋อว่า เขาเป็นคนที่ทำงานอย่างหนัก และมีความจริงจังมาก ในตอนแรกก็มีความกังวลเล็กน้อย เพราะมีฉากการต่อสู้ค่อนข้างมาก และหวังว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ และหวังว่าจะมีโอกาสร่วมมือกับนักแสดงรุ่นเยาว์อย่างหวังอี้ป๋อมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต สำหรับผลงานภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นแล้ว ภาพยนตร์ใหม่สี่ผลงานจอใหญ่ของเขา ที่มีคนต้องการดูสูงสุดเกิน สองแสน คน ต่อเรื่อง นิรนามมีคนอยากดูสูงเกิน สองแสนแปดหมื่นสี่พัน คน From Police Unit ได้มีคนอยากดู สองแสนเจ็ดหมื่น คน ราชาแห่งท้องฟ้ามีคนอยากดู สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน One and Only มีคนอยากดู สองแสน คน ล่าสุดมีข่าวลือทางอินเทอร์เน็ตของวันชาติว่า หนังสามเรื่องของหวังอี้ป๋อจะออกฉายพร้อมๆกัน ภาพยนตร์สามเรื่องที่มีทีมต่างกัน ทีมของผู้ผลิตก็ดีมาก ซึ่งก็คุ้มค่าแก่การรอคอย และแต่ละเรื่องก็มีดีเป็นของตัวเอง ได้แก่ ราชาแห่งท้องฟ้า นิรนาม และ One and Only ราชาแห่งท้องฟ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักบินทดสอบ เข้าร่วมในความท้าทายต่างๆ ของเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุด และล้ำสมัยที่สุด และได้บอกเล่าถึงกระบวนการที่ยากลำบากของเลยอี และนักบินเอสคนอื่นๆ ที่ได้รับการคัดเลือกอย่างเข้มงวด และกลายเป็นนักบินทดสอบรุ่นใหม่ ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการ ที่ต้องเผชิญในระหว่างการทดสอบการบิน เจ ยี่สิบ เครื่องจริงและใช้งานจริงของเครื่องบินขับไล่ ไอพ่นต่างๆ ของอาวุธหนักของประเทศ และทีมเทคนิคพิเศษนั้นยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อและโจตงอี นิรนามได้บอกเล่าเรื่องราวของสมาชิกพรรคใต้ดิน ของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ที่ได้เสียสละเพื่อปกป้องแนวหน้า และเพื่อปกป้องมาตุภูมิด้วยชีวิต และเลือดของพวกเขา ในยุคที่ปั่นป่วนของสาธารณรัฐจีน ซึ่งเป็นภาพยนตร์สายลับระหว่างสงครามต่อต้านญี่ปุ่น กำกับโดยคุณเฉิงเอ๋อ ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ โทนี่เหลียง โจซิน และหวังชวนจุน One and Only เป็นหนังตลกสร้างแรงบันดาลใจ ที่นำแสดงโดยหวงป๋อและหวังอี้ป๋อ ว่ากันว่ามีนักแสดงตลกมากมายที่หลายคนชอบ ซึ่งเป็นการบอกเล่าถึงคนธรรมดาธรรมดาที่กำลังเดินตามความฝัน ความอุตสาหะ ความรักของหนังเรื่องนี้ ยังได้ช่วยส่งเสริมโปรเจกต์เบรกแดนของหวงหยาคลับอีกด้วยค่ะ ทั้งสามตัวละครของหวังอี้ป๋อ แต่ละคนมีบุคลิกและประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็คุ้มค่าอย่างมากสำหรับการรอคอย ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหวังอี้ป๋อ อย่างไรก็ตาม เรายังคงต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ เมื่อเร็วๆนี้คุณหันหานได้เข้าร่วมงาน และแนะนำภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา Custom Front ในฐานะที่คุณหันหาน ซึ่งเป็นผู้ดูแลและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า เมื่อคุณหันหานถูกถามถึงความรู้สึก เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ เรื่อง Born to Fly กับหวังอี้ป๋อ และเขากล่าวว่าความร่วมมือกับหวังอี้ป๋อนั้น เป็นความร่วมมือที่ดีและยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ ในขณะเดียวกัน หวังอี้ป๋อได้เป็นแขกรับเชิญในห้องถ่ายทอดสดของ ซี ซี ที วี Mid Autumn Festival Gala และได้เปิดเผยว่าในตอนเย็นของงานฤดูใบไม้ผลินี้ จะนำเพลงสไตล์อบอุ่น และการแสดงทั้งหมดยังคงมีการออกแบบของการถ่ายทำ ซึ่งก็ได้มีการปล่อยเซตพรีวิวของคลิปเบื้องหลังของงาน สำหรับความร่วมมือกันระหว่างหวังอี้ป๋อและโจตงอี เป็นการออกงานคู่ร้องเพลงโรแมนติกด้วยกัน ในวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะ ต้องบอกว่าหวังอี้ป๋อหล่อเหลาและสง่างามมากๆค่ะ ในวันที่ เจ็ด กันยายน ข่าวสารประชาชนได้เผยแพร่คำขอโทษต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นคำขอโทษที่ทำโดยคงสือซี แฟนดำของเซียวจาน และในครั้งนี้คงสือซีได้ขอโทษเซียวจาน ต่อสาธารณชน ผ่านกระบวนการอย่างเป็นทางการของศาลประชาชน มีรายงานว่าคำพูดก่อนหน้านี้ของคงสือซี ถูกระบุโดยศาลว่าเขาได้ละเมิดชื่อเสียงของเซียวจาน ด้วยเหตุนี้คงสือซีจึงได้เผยแพร่ต่อสาธารณชน ตามคำกล่าวขอโทษของเขาตามขั้นตอน โดยกล่าวว่าเขาได้รับทราบและไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับความผิดพลาดของเขาว่า ฉันขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจ ต่อเซียวจ้านด้วยตัวเองในทันที ชาวเน็ตบางคนเปิดเผยว่า ชาวเน็ตรายนี้เป็นผู้กระทำความผิด ซึ่งกันและกัน ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เขาได้ถูกฟ้องโดยเซียวจ้าน เพื่อปกป้องสิทธิของเขาในการเผยแพร่ คำกล่าวอ้างที่จงใจใส่ร้ายป้ายสีเซียวจ้าน บนอินเทอร์เน็ต ในขณะนั้นเว็บไซต์ศาลประชาชน และช่องทางที่เกี่ยวข้อง ได้ตีพิมพ์คำตัดสินของเซียวจ้าน และคงสื่อซี เกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องการละเมิดสิทธิทางอินเทอร์เน็ต นอกเหนือจากการตัดสินว่าคงสื่อซีควรลบคำพูดที่ละเมิดทั้งหมดในทันทีแล้ว และยังต้องขอโทษเซียวจ้านต่อสาธารณชนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้เขาจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับเซียวจ้าน ซึ่งเป็นจำนวนเงินค่าชดเชยสำหรับความเสียหายทางจิตใจ นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมสำหรับการคุ้มครองสิทธิ์ตามกรณีรวมเป็นเงิน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หยวน หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แต่เนื่องจากคงสือซีนั้นไม่มีเงินชดเชย และเขาไม่เคยจ่ายเงินชดเชยให้กับเซียวจ้านเลย ในที่สุดเขาก็ถูกศาลบังคับอีกครั้งในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตาม อินเทอร์เน็ตไม่ใช่สถานที่ปิดกฎหมาย และทุกคนควรรับผิดชอบต่อคำพูด และการกระทำของตนเอง อันที่จริงคงสือซีคิดว่าเขามีโอกาสสูงที่จะไม่พบกับปัญหาใดๆ เมื่อเขาเผยแพร่คำพูดของเขาในขณะนั้น โดยคิดว่าอินเทอร์เน็ตไม่สามารถทำอะไรเขาได้ และไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา ตอนนี้เนื่องจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่ผ่านมา ได้ทำร้ายคนอื่น และทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเขาจึงได้เตือนชาวเน็ตให้ระมัดระวังในการพูดทางออนไลน์มากขึ้น ในช่วงเวลานี้ ชีวิตของเซียวจ้านค่อนข้างมีเรื่องไม่สบายใจบ่อยครั้ง เกี่ยวกับข่าวลือเรื่องรักๆใคร่ๆของเขา สำหรับคดีของแฟนดำในครั้งนี้ พวกเขาได้ใส่ร้ายป้ายสีเซียวจ้านว่า เขาเคยมีความสัมพันธ์กับตัวแทนของเขา หรือผู้จัดการจางจิง ชาวเน็ตบางรายได้รายงานว่า ทั้งสองคนเคยสวมชุดเดียวกันในที่สาธารณะ หลายต่อหลายครั้ง ยังเป็นแบรนด์สินค้าสไตล์เดียวกันอีกหลายชิ้น ก่อนหน้านี้ ชาวเน็ตได้ถ่ายภาพพวกเขาทั้งสองคน นั่งด้วยกันอย่างสนิทสนมบนเครื่องบิน ด้วยเหตุนี้ชาวเน็ตหลายคนจึงคิดว่า ความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างพวกเขาทั้งสองนั้น ไม่ธรรมดา ในขณะที่ความคิดเห็นของประชาชนได้ทวีความรุนแรงขึ้น เซียวจ้านก็ได้ออกแถลงการณ์ของทนายความโดยตรง และได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับคดีคุ้มครองสิทธิ์ เพื่อชี้แจง โดยบอกว่าชาวเน็ตมักปลอมแปลงข้อมูลเท็จ เกี่ยวกับความรักของเซียวจ้าน และชีวิตส่วนตัวอื่นๆ และพฤติกรรมนี้ถูกสงสัยว่าละเมิดสิทธิส่วนตัวและละเมิดชื่อเสียงของเซียวจ้าน ด้วยเหตุนี้ เซียวจ้านจึงได้ตัดสินใจใช้วิธีทางกฎหมาย ในการปกป้องสิทธิ์ และผลประโยชน์อันชอบธรรมของเขา เพื่อหยุดคนบางคนที่มีเจตนาไม่ดี ทำการเผยแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับเซียวจ้าน และยังเรียกร้องให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ พูดอย่างมีเหตุผล เมื่อต้องเผชิญกับข่าวลือภายนอก และความคิดเห็นของสาธารณชน เซียวจ้านส่วนใหญ่เลือกวิธีการที่ถูกต้อง และถูกกฎหมายมากกว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย ต้องบอกว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการควบคุมคำพูด ที่ไม่เป็นความจริง และรักษาภาพลักษณ์และชื่อเสียงของเขาเอง ตั้งแต่เซียวจ้านระเบิดและขึ้นสู่จุดสูงสุด เขาก็ถูกพูดถึงกันอย่างดุเดือด และเผ็ดร้อนตลอดเวลา เขายังโดนโจมตีด้วยคำพูดที่ไม่ดีบ่อยๆ ในกระบวนการนี้ โชคดีที่เขาและทีมของเขาได้เลือกที่จะโต้ตอบ ด้วยวิธีทางกฎหมาย การกระทำแบบนี้ได้วางเป็นแนวทางให้กับศิลปินคนอื่นๆอีกด้วย แทนที่จะตอบโต้ด้วยตัวเอง เพื่อเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับตัวเขาเอง ล่าสุด เนื่องด้วยเหตุผลพิเศษหลายประการ และเหตุการณ์สำคัญสำคัญบางอย่าง เมื่อเร็วๆนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในเสฉวน ฝนตกหนัก โรคระบาด และแผ่นดินไหวได้เกิดขึ้นในวันที่ ห้า กันยายน ดาราดังหลายคนรวมถึงเซียวจ้าน ได้โพสต์เพื่อส่งกำลังใจเพื่อให้เสฉวนปลอดภัย แม้ว่าเซียวจ้านจะเกิดในฉงชิ่ง แต่ฉงชิ่งและเสฉวนก็อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน ตามกระแสข่าวของวันที่ หก กันยายน สำนักข่าวซินหัวนิวเอเจนซี่ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแผ่นดินไหวในเมืองลู่ติง มณฑลเสฉวนได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้ว หกสิบหก ราย และมีผู้คนสูญหาย สิบห้า ราย จากประสบการณ์ของแผ่นดินไหวในเวินชวน ซึ่งเป็นพื้นที่แผ่นดินไหวของลู่ติง ตั้งอยู่ในภูเขาสูงและหุบเขา ตามการคาดการณ์ อาจมีฝนตกต่อเนื่องในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และพื้นที่เกิดแผ่นดินไหวอาจเผชิญกับภัยพิบัติทางธรณีวิทยามากขึ้น ตามประกาศอย่างเป็นทางการของ L'Oreal ในวันที่ หก กันยายน เป็นวันที่มีการถ่ายทอดสดของ L'Oreal Pro และเสี่ยวจ้าน อย่างไรก็ตาม เมื่อบ้านเมืองต้องเผชิญกับวิกฤตหลายอย่าง และอยู่ในภาวะที่ยากลำบาก หลังจากที่ได้พูดคุยกับโฆษกของ L'Oreal Pro แล้ว พวกเขาก็ได้เลื่อนการประกาศการถ่ายทอดสด อย่างเป็นทางการตามกำหนด ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ หก กันยายน ในการโพสต์ประกาศเลื่อนอย่างเป็นทางการของ L'Oreal Pro ยังได้กล่าวอีกว่า ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนของคุณ ข้อมูลการติดตามจะได้รับการเผยแพร่บนแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการ อีกครั้ง นอกจากนี้ในโพสต์ของ L'Oreal Pro ยังได้แสดงความหวังว่าจะได้พบกับโฆษกของแบรนด์ และขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุน และความเข้าใจ แม้ว่างานถ่ายทอดสดในวันที่ หก กันยายน จะถูกเลื่อนออกไป โดยตัดสินจากโพสต์นี้ของ L'Oreal แล้ว คาดว่าอีกไม่นานเราจะได้พบกับเสี่ยวจ้าน นอกจากนี้ ชาวเน็ตหลายคนก็ได้ฝากข้อความกันด้วยว่า ในช่วงเวลาพิเศษเช่นนี้ พวกเราเข้าใจดีว่าทางแบรนด์คิดดีและทำดีที่สุดแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจและการยกย่องอย่างมากจากทุกคน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ทุกคนรู้ว่า แม้ว่าการเลื่อนจะทำให้พวกเขาได้พบกับทุกคนในภายหลัง และการรอคอยทั้งหมด เป็นเพียงเพื่อเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเสี่ยวจ้าน ที่จะได้พบกับทุกคน การได้พบกับเสี่ยวจ้านในเวลาที่ดีที่เหมาะสม ชาวเน็ตหลายคนยังบอกว่า พวกเขาก็เคยประสบมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่การเลื่อนการออกอากาศของคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ไปจนถึงการเลื่อนการแสดงของละครเวที เรื่อง Dream Like a Dream และอีกูเยา อันที่จริงก็เป็นเช่นนี้มาโดยตลอด และการขยายเวลาสำหรับครั้งนี้ เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดก็คือ การถ่ายทอดสดที่จะมาถึงของเสี่ยวจ้าน เพราะไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ได้หลังจากการออกอากาศของคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก หรือเสี่ยวจ้านที่น่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุด บนเวทีของ Dream Like a Dream ทั้งหมดนี้ได้แสดงให้เห็นว่า แม้ว่าการแสดงสดจะแตกต่างจากงาน และเวทีมากมาย แต่ทุกๆครั้งที่เสี่ยวจ้านปรากฏตัว เขาจะปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ด้วยเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิมเสมอ ดังนั้นการรอคอยทุกครั้งจึงคุ้มค่าเสมอ อาจกล่าวได้ว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยอย่างมากค่ะ เป็นความรู้สึกที่แท้จริงที่สุดของผู้คนนับไม่ถ้วน เกี่ยวกับเสี่ยวจ้าน เพราะสำหรับเขาที่ทำงานหนักทุกวัน เขาเต็มไปด้วยความเป็นไปได้มากมายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในด้านของธุรกิจ การแสดงบนเวที หรือในการทำงานของเขา ก็เป็นเลิศเสมอมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลค่าทางการค้าที่เพิ่มขึ้นของเขา และความสำเร็จอันน่าทึ่งในผลงานของเขา ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า เราจะได้เห็นเสี่ยวจ้านที่ดีขึ้น และโดดเด่นขึ้นในทุกๆครั้งที่เราได้เห็น ล่าสุด วาย เอส แอล ก็ได้ปล่อยภาพโคศกเซียวจ้านเซตใหม่ที่มาพร้อมกับเสื้อเชิ้ตสีขาวเปิดอกหน่อยๆ มีความเซ็กซี่นิดๆ คือต้องบอกว่าหล่อเหลาและมีเสน่ห์มากค่ะ อยากจะบอกว่าพักนี้น้องเปิดอกบ่อยมาก ตั้งแต่เซตโชว์กล้ามเล่นเทนนิส ไปจนถึงเซตว่ายน้ำ หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะเรียกร้องให้เสี่ยวจ้าน ปล่อยภาพเป็นวิดีโอออกมา และทุกคนก็ตั้งตารออย่างมีความหวังอย่างมากค่ะ ในขณะเดียวกัน ไคเสี่ยวเจ้าก็ได้ปล่อยภาพบล็อกบัสเตอร์ใหม่ของเสี่ยวจ้านออกมาเช่นเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้ผลงานทางธุรกิจของเขาจำนวนมาก ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆแทบทุกวัน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา แม้ว่าเขาไม่ได้ถ่ายทำละครเรื่องใหม่ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเสี่ยวจ้านทำงานหนักมากแค่ไหน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ